การกรอกแผนงานผ่านออนไลน์ทำได้ดังต่อไปนี้นะคะทำการล็อกอินผ่านระบบเข้าไป จากนั้นไปที่หน้าที่จัดการข้อมูล เข้าไปยังงานตามสายงานในระบบสวิต เข้าไปที่เขียนแผนงานโครงการ จากนั้นคลิกหน้าที่หลัก คลิกเพิ่ม เพื่อใส่ชื่อแผนงานโครงการนั้น เมื่อได้ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกโอเค และคลิกเข้าไปยังชื่อแผนงานนั้นๆ ทำการใส่มาตรฐานต่างๆ รวมทั้งอัตลักษณ์ต่างๆ เพิ่มวัตถุประสงค์และตัวชี้วัด จากนั้นคลิกเพื่อเพิ่มขั้นตอน ในขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอน P คือการวางแผน ทำการพิมพ์ขั้นตอนที่ 1 ขั้นวางแผนเลือกวัตถุประสงค์ จากนั้นเลือกให้อยู่ในหัวข้อหลัก คลิกโอเค ในการเพิ่มหัวข้อย่อยของข้อที่ 1 เราเพียงแค่พิมพ์ 1.1 1.2 ลงไปเรื่อยๆ จากนั้นเลือกให้อยู่ในหัวข้อของขั้นตอนที่ 1 ขั้นวางแผน ในการใส่ข้อต่างๆ ขั้นที่ D C A ต่อไปนั้นก็สามารถใส่ได้ และสามารถใส่ข้อย่อยได้ โดยการเลือกว่าหัวข้อย่อยนั้นอยู่ในขั้นตอนใด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ